ค่ะรายการเที่ยวชิมลิ้มลองวันนี้นะคะ เราจะพาคุณผู้ชมทุกท่านมาเที่ยวที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยากันนะคะ ซึ่งพอพูดถึงจังหวัดพระนครศรีอยุธยา เราจะนึกถึงอาหารการกินหลายอย่าง เช่นโรตีสายไหมก๋วยเตี๋ยวเรือต่างๆ รวมถึงผลไม้ต่างๆด้วยนะคะ วันนี้เรามีพิธีกรด้วยกันทั้งหมด 4 ท่านค่ะ จะมีอาจารย์เอนะคะ เป็นพิธีกรที่พูดในภาพรวมนะคะ อาจารย์ติ๊กนะคะ เป็นพิธีกรรับเชิญค่ะ จะมาบรรยายภาคภาษาอังกฤษ เรื่องวัดเรื่องวาก็ต้องยกให้อาจารย์เฟิร์สนะคะ จะพูดถึงโบราณสถานต่างๆ และสุดท้ายพลาดไม่ได้ค่ะ อาหารการกินค่ะ อาจารย์เอสุดสวยของเราค่ะ ตอนต่อไปนะคะ ดิฉันจะยกหน้าที่ให้อาจารย์เฟิร์สค่ะ เดี๋ยวเราไปดูเรื่องวัดเรื่องวาให้สมกับหน้าตาที่หน้าตาเป็นธรรมะนะคะ เชิญรับชมอาจารย์เฟิร์สค่ะ
ค่ะขอบคุณนะคะอาจารย์เอนะคะ ตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่ที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะซึ่งถือได้ว่าเป็นจังหวัดที่มีความสำคัญมากนะคะในทางประวัติศาสตร์ไทยนะคะเพราะว่าเคยเป็นเมืองหลวงหรือเคยเป็นราชธานีของไทยนะคะต่อจากกรุงสุโขทัยนะคะแล้วก็เป็นราชธานีที่มีอายุยาวนานที่สุดถึง 417 ปีนะคะก่อนที่จะเสียกรุงให้กับพม่าในครั้งที่2นะคะในปี 2310 นะคะอยุธยาเนี่ยนะคะมีพระมหากษัตริย์ปกครองอยู่ทั้งหมด 33 พระองค์นะคะจาก ทั้งหมดเนี่ย5ราชวงศ์นะคะก็จะมีราชวงศ์อู่ทอง ราชวงศ์สุพรรณภูมิ ราชวงศ์สุโขทัย ราชวงศ์ปราสาททอง แล้วก็ราชวงศ์บ้านภูหลวง นะคะ แล้วก็ที่นี่นะคะ เนื่องจากว่าเคยเป็นเมืองหลวงหรือราชธานีเนี่ยนะคะก็มี โบราณสถานที่ก่อสร้างไว้มากมายนะคะเพราะว่าเป็นเมืองที่มีความเจริญรุ่งเรืองมากนะคะมีวัดนะคะมีโบราณสถานพระราชวังนะคะที่สวยสดงดงามนะคะแต่เนื่องจากว่าถูกทำลายไปในปี 2310 นะคะแล้วก็ด้วยความที่มี หลักฐานนะคะของความเจริญรุ่งเรืองนะคะในครั้งอดีตนั้นนะคะทำให้ในปี 2534 นะคะ องค์การยูเนสโกเนี่ยนะคะก็ได้ มอบนะคะรางวัลที่มีค่ามากนะคะสำหรับชาวไทยแล้วก็ชาวโลกนะคะนั่นก็คือมรดกโลกนะคะให้กับพระนครศรีอยุธยานะคะ สถานที่ที่ยืนอยู่ตรงนี้นะคะถือได้ว่า มีความสำคัญมากนะคะในทางประวัติศาสตร์นะคะ เพราะว่าถือได้ว่าเป็นศูนย์กลางนะคะหรือว่าเป็นใจกลางของเมืองนะคะ นั่นก็คือวัดมหาธาตุทุกเมืองที่มีความสำคัญนะคะ จะต้องมีวัดมหาธาตุอันนี้ก็สุดแล้วแต่ว่าจะเรียกไปว่าวัดมหาธาตุวัดพระบรมธาตุนะคะหรือว่า พระศรีรัตนมหาธาตุนะคะ สำหรับวัดมหาธาตุสุโขทัยเนี่ยคาดว่าน่าจะสร้างขึ้นในปี 1917 นะคะในรัชกาลของขุนหลวงพะงั่วนะคะซึ่งเป็นต้นสมัยของอยุธยานะคะแล้วก็ต่อมาเนี่ยนะคะได้พังทลายไป พระปรางนะคะหรือว่าพระเจดีย์ประธานเนี่ยนะคะก็ได้พังล้มลงมานะคะในสมัยสมเด็จพระเจ้าทรงธรรมนะคะแล้วก็ต่อมาเนี่ยนะคะในปี 2310 นะคะก็ถูก ผู้ลุกลานนะคะนั่นก็คือพม่านะคะได้เข้ามาเผาทำลายนะทำให้ซากปรักหักพังเนี่ยนะคะก็เห็นหลงเหลืออยู่ที่นี่นะคะที่นี่นะคะจุดเด่นก็คือจะเป็นวัดที่เนื่องจากว่ามีซากปรักหักพังนะคะก็จะมีจุดเด่นอยู่ตรงที่มีเศียรพระนะคะที่ถูกห่อหุ้มด้วย รากไม้นะคะซึ่งเศียรพระอัน ชิ้นนี้นะคะก็ได้รับรางวัลด้วยนะคะจากมรดกโลกเช่นกันแล้วก็เป็นไฮไลท์ที่นักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างประเทศเนี่ยจะต้องมาชมให้ได้ค่ะ ค่ะหลังจากที่เราทราบเรื่องราวคร่าวๆนะคะของจังหวัดพระนครศรีอยุธยาแล้วนะคะตอนนี้ท้องก็เริ่มร้องแล้วนะคะทีนี้ ก็อาหารเด่นนะคะของจังหวัดอยุธยานะคะหลายๆคนอาจจะเคยลิ้มชิมรสมาแล้วนั่นก็คือก๋วยเตี๋ยวโดยเฉพาะก๋วยเตี๋ยวเรือนะคะตอนนี้รู้สึกว่าอาจารย์เอนะคะผู้เชี่ยวชาญด้านก๋วยเตี๋ยวเนี่ยนะคะรอเราอยู่แล้วนะคะที่ร้านก๋วยเตี๋ยวนะคะร้านก๋วยเตี๋ยวร้านที่อาจารย์เอจะพาไปแนะนำนะคะก็เป็นร้านก๋วยเตี๋ยวเรือที่ชื่อว่าร้านก๋วยเตี๋ยวเรือป้าเล็กนะคะงั้นเดี๋ยวเราไปชิมกันนะคะว่าจะอร่อยขนาดไหนนะคะ
ค่ะขอบคุณค่ะอาจารย์เฟิร์สค่ะเมื่อกี้เราได้ข้อมูลเกี่ยวกับวัดมหาธาตุไปพอสมควรจากอาจารย์เฟิร์สนะคะตรงข้ามวัดมหาธาตุเนี่ยก็จะมีร้านก๋วยเตี๋ยวเจ้าดังอีกเจ้าหนึ่งของอยุธยาคือร้านก๋วยเตี๋ยวป้าเล็กตอนนี้จันเอเข้ามาอยู่ที่ร้านแล้วนะคะเดี๋ยวเราเข้าไปดูบรรยากาศแล้วก็ลองชิมก๋วยเตี๋ยวกันแล้วก็คุยกับเจ้าของร้านนะคะว่าจะมีที่มาที่ไปของร้านยังไงบ้างค่ะ ค่ะตอนนี้มาทำความรู้จักกับป้าเล็กเจ้าของร้านนะคะร้านอาหารร้านก๋วยเตี๋ยวชื่อดังนะคะเดี๋ยวขอถามคุณป้าเล็กนะคะว่าคุณป้าเล็กนี่ชื่อจริงว่าอะไรคะ
ชื่อวันเพ็ญ วันเพ็ญนามสกุลประดิษฐ์ภูมิลูก
วันเพ็ญประดิษฐ์ภูมินะคะ
จ้ะ
คุณป้าเปิดร้านมานานเท่าไหร่แล้วคะ
อ๋อที่แรกแม่เขาขายอยู่ป้าก็มาต่อจากแม่ประมาณ30กว่าปีอ่ะรวมๆ 40ไปลูกจ้ะจ้ะ
30กว่าปี ก็เป็นตำรับดั้งเดิมเลยใช่ไหมคะ
จ้ะจ้ะ
คุณป้านี่เป็นคนอยุธยาโดยกำเนิดหรือเปล่าคะ
อยุธยาเลยลูกคนอยุธยาเลยลูกจ้ะ
นะคะ มีก๋วยเตี๋ยวเรือหลายร้านเลยในอยุธยาที่เป็นลักษณะก๋วยเตี๋ยวที่เป็นเครื่องยาจีนคือเป็นเหมือนวัฒนธรรมของอาหารจีน
จ้ะ
ของคุณป้านี่คือเป็นไทยแท้คือก๋วยเตี๋ยวเรือจะใส่น้ำตกใส่เลือดใช่ไหมคะ
จ้ะลูกใส่ค่ะจ้ะลูกก๋วยเตี๋ยวเรือ
เป็นเลือดของอะไรคะเลือดหมูเลือดเนื้อ
เลือดเลือดถ้าเป็นเนื้อเราก็ใช้เลือดเนื้อถ้าเป็นหมูเราก็ใช้เลือดหมูลูกจ้ะ
ค่ะ แล้วสัดส่วนของก๋วยเตี๋ยวหมูก๋วยเตี๋ยวเนื้อไหนขายดีกว่ากันคะ
ใส่จะพอๆกัน
พอๆกัน
<laughs> จ้ะ
แล้วจริงๆแล้ว ลูกค้าประจำนี่เป็นคนพื้นที่หรือว่าเป็นนักท่องเที่ยวอะคะ
พื้นที่ก็มีลูกแล้วนักท่องเที่ยวก็มีลูกจ้ะ
เมื่อก่อนนี่ร้านก็ไม่ได้ใหญ่โตขนาดนี้แต่ว่า
จ้ะเป็นร้านเล็กๆลูกมีเรืออยู่ลำเป็นโต๊ะแค่สองมีโต๊ะประมาณ3โต๊ะ4โต๊ะอย่างเงี้ย ค่ะสมัยก่อนขายกับแม่ลูก
แล้วเราขยายร้านขึ้นมาจริงๆเป็นเพราะว่าเรื่องของเขาสนับสนุนการท่องเที่ยวด้วยหรือเปล่าคะ
จ้ะสนับสนุนด้วยแล้วคนมาก็เยอะด้วยแล้วก็ท่องเที่ยวก็มีมาด้วยป้าก็เลยทำให้มันดีขึ้นมาเลยลูก
มีเป็นแบบทัวร์มาลงไหมคะ
มีค่ะมีทัวร์มาลง
โดยมากทัวร์ที่มาลงจะเป็นคนไทยหรือว่าเป็นชาวเอเชีย
บางทีก็มีคนไทยมั่งแล้วก็มีพวก นั่นด้วยอะบางทีถ้าพวกฝรั่งพวกอะไรเงี้ยเขาก็จะมารถตู้กัน
เขาก็จะติดต่อเข้ามาว่าจะมีทัวร์มาลง
จ้าเขาโทรมาจ้าจ้าถ้าทัวร์เนี่ยเขาจะจอเขาจะโทรมาเลยป้าเดี๋ยวเที่ยงเนี้ยบ่ายเนี้ยเอาโต๊ะไว้ให้ผมหน่อยนะมากี่คนกี่คนอย่างเงี้ยลูกจ้ะ
ทีนี้อย่างเรื่อง ก๋วยเตี๋ยวนี่ก็จะเป็นชามขนาดนี้ตลอดมีเป็นขนาดไซส์ใหญ่อะไรไหมคะ
ไม่มีเลยลูกป้าขายตลอดนี่ไม่มีพิเศษเลยลูก
เพราะว่าอะไรคะ
เพราะว่ามัน
ถ้าชามเล็กๆมันจะ
ไม่ชามใหญ่ไม่อร่อยลุงเป็นก๋วยเตี๋ยวน้ำตกป้าในความคิดของป้านะเพราะว่าชามเนี้ยมันกินอร่อยดีเป็นน้ำตกน้ำขลุกขลิกอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ ค่ะ ก็คือมันจะเก็บความร้อนได้ตลอดเวลา
จ้าจ้ามันเป็นก๋วยเตี๋ยวกาไก่มันจะเก็บความร้อนได้ดีอร่อยลูก
ตั้งแต่สมัยก่อนก็เป็นชามแบบนี้ไหมคะ
อย่างนี้ลูกจานเล็กๆอย่างนี้เลยขายมาลูก
ชามเล็กๆแบบนี้เลย ตอนสมัยคุณแม่ของคุณป้านี่คือขายในเรือ
ขายในเรือสมัยก่อนแม่อยู่จ้ะ
ขายในเรือ อืมก็จะเป็นก๋วยเตี๋ยวใส่เลือดตั้งแต่สมัยก่อนนู้น
จ้าจ้ารุ่นแม่ขายก๋วยเตี๋ยวใส่เลือดอย่างนี้มานะลูก
แล้วพวก ตำรับอะไรพวกนี้คือเอาไปเปลี่ยนจากสมัยคุณแม่ไหมคะหรือว่าเราเพิ่มเติมรสชาติให้มันเหมาะกับชาวคนที่เขามาทานใช่ไหมคะ
เพิ่มเติมจ้าจ้า จ้าลูกเพิ่มเติมเข้าไป
วันธรรมดากับช่วงเสาร์อาทิตย์ไหนขายดีกว่ากันคะ
เสาร์อาทิตย์ดีฝ่าลูกอาจ้ามีคนท่องเที่ยวมากันเยอะ
เสาร์อาทิตย์ แสดงว่าเปิดร้านแต่เช้าก็มีคนนั่งทานแล้ว
จ้าจ้า
คุณป้าก็พอใจกับอาชีพนี้ไหมคะ
พอใจลูก <laughs>
<laughs>
สำหรับเมนูก๋วยเตี๋ยวของทริปนี้นะครับไม่ได้มีแค่นี้ในจังหวัดอยุธยายังมีร้านก๋วยเตี๋ยวอีกมากมายครับทางรายการเที่ยวชิมลิ้มลองนั้นนำเสนอร้านก๋วยเตี๋ยวเรือลุงเล็กอีกร้านหนึ่งครับโดยมีร้านป้าเล็กแล้วก็ต้องมีร้านลุงเล็กซึ่งถือว่าเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวเรือเจ้าเด็ดอีกแห่งหนึ่งที่มีให้เลือกทั้งก๋วยเตี๋ยวหมูและเนื้อตามความถนัดครับส่วนรสชาติหอมกรุ่นเครื่องยาจีนมากๆแถมเนื้อหมูเนื้อวัวและเครื่องในที่นำมาปรุงนั้นก็สะอาดและสดไม่มีกลิ่นตัวเส้นถูกลวกมาด้วยช่วงเวลาที่พอดีไม่แข็งหรือนุ่มเกินไปครับหากทานคู่กับแคบหมูก็ถือว่าอร่อยเหาะเลยทีเดียวละครับ ส่วนก๋วยเตี๋ยวหมูโบราณนี้ที่เด็ดก็อยู่ที่เส้นเล็กแห้งหมูคุณจะได้สัมผัสหมูแดงอร่อยๆคลุกเคล้ากับถั่วและเกี๊ยวกรอบหากใครมาเที่ยวอยุธยาก็อย่าลืมแวะหาก๋วยเตี๋ยวเจ้านี้ทานกันนะครับตัวร้านนั้นก็หาไม่ยากเลยครับตั้งอยู่ที่ถนนชีกุลตำบลหัวรอจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเลยไปอีกไม่ไกลครับมีร้านที่ขึ้นชื่ออีกร้านนั่นก็คือก๋วยเตี๋ยวหมูวัดปราสาท 20 กว่าปีที่เปิดขายมีนักชิมมากินกันไม่ขาดสายครับด้วยเมนูก๋วยเตี๋ยวหมูต้มยำครบเครื่องครบรสสามารถอร่อยได้ทั้งแห้งชามน้ำชามอิ่มพอดีเครื่องปรุงหมูสับลูกชิ้นใส่กันเต็มอัตราศึกขอรับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอนครับร้านเปิดตั้งแต่ 9 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกานอกจากนี้แล้วก็ยังมีร้านแนะนำอีกร้านหนึ่งครับก็คือก๋วยเตี๋ยวเนื้อนายเลียกเมื่อมาถึงหน้าร้านแล้วจะได้กลิ่นหอมยั่วยวนชวนน้ำลายสอมาก่อนเลยทีเดียวร้านนี้เปิดขายกันมาตั้งแต่ปีพ.ศ. 2504 ซึ่งนายเลียกเจ้าของร้านเล่าว่าแต่ก่อนพายเรือขายในแม่น้ำลำคลองตอนแรกก็ขายเป็นก๋วยเตี๋ยวหมูน้ำใสธรรมดา แต่หลังจากขึ้นมาขายบนบกเมื่อ 16 ปีก่อน ก็เปลี่ยนมาขายก๋วยเตี๋ยวเนื้อเพียงอย่างเดียว โดยสูตรเด็ดเคล็ดลับต่างๆนั้นก็คิดค้นขึ้นมาเองครับก๋วยเตี๋ยวเนื้อของร้านนี้มีให้เลือกกินกันทั้งเนื้อสด เนื้อเปื่อย ลูกชิ้นเนื้อวัวล้วน และเอ็นตุ๋น อย่างเนื้อสดนั้นก็เลือกใช้เนื้อวัวที่คัดสรรมาเป็นอย่างดี หมักกับเครื่องปรุงรสต่างๆ ที่เป็นเคล็ดลับพิเศษทำให้เนื้อเปื่อยนุ่ม พอหมักจนได้ที่แล้ว มีลูกค้าสั่งก็จะนำเนื้อมาลวกแค่พอสุก ร้านแนะนำอีกร้านหนึ่งนะครับ ก็คือร้านก๋วยเตี๋ยวไก่ฉีกแม่ประนอม ซึ่งร้านนี้นั้นก็เปิดมานานกว่า 16 ปีแล้วครับ ตั้งแต่ปีพ.ศ. 2539 ไม่น่าเชื่อเลยนะครับว่าเจ้าของร้านจะผันตัวเองมาจากธุรกิจรถขนส่งสินค้า โดยหัดทำก๋วยเตี๋ยวไก่ให้เพื่อนบ้านทดลองชิม ด้วยความที่อร่อยเหลือหลาย จึงโดนคะยั้นคะยอให้เปิดร้านซะเลย โดยเริ่มขายที่ตลาดหัวรอก่อน จากนั้นจึงมาเปิดเพิ่มที่หน้าวัดพนมยงค์ครับทำกันเป็นอุตสาหกรรมในครัวเรือน ทั้งสามีของคุณประนอม และลูกชายกับลูกสาว ตอนนี้คุณฉัตรชัยลูกชายนั้นก็มารับหน้าที่คุมร้านต่อจากคุณแม่ ใครๆมาก็ต้องสั่งก๋วยเตี๋ยวไก่ฉีกต้มยำ มีเส้นให้เลือกทั้งเส้นเล็ก เส้นใหญ่ เส้นหมี่ แล้วก็บะหมี่ ราคาชามละถูกแสนถูกครับ 15 บาท พิเศษ 20 บาทเท่านั้น หากใส่ถุงก็คิด 20-25 บาท ต้มยำรสชาติจัดจ้านไม่ต้องปรุงเพิ่ม มีเปรี้ยวเค็มหวานและเผ็ดครบถ้วน ใส่ถั่วลิสงที่ตำเอง คั่วเอง และพริกที่คั่วเองสดใหม่ตลอดเช่นกัน โรยหน้าด้วยไก่ฉีกเฉพาะส่วนหน้าอกสีขาวสวย ลืมบอกไปนะครับว่าเจ้านี้นั้นก็ยังใช้เตาถ่านตามกรรมวิธีดั้งเดิม โดยไม่ใช้เตาแก๊สครับ และอีกเมนูดังนะครับที่ห้ามพลาดก็คือเกาเหลาขาไก่หม้อดิน ชามละ 30 บาท หากใส่ถุงถุงละ 40 บาท ปรุงมารสจัดจ้าน ใส่พริกใส่ถั่วไม่ต้องปรุงเพิ่มครับ ขาไก่เปื่อยยุ่ยมีรสชาติอร่อยสุดๆ เตรียมกันตั้งแต่ตอน 6 โมงเช้า ขาไก่แต่ละขาสับเป็น 3 ชิ้น ล้างคาวด้วยเกลือเม็ดเคี่ยวด้วยไฟอ่อน ไฟแรงไม่ได้นะครับ เดี๋ยวจะเละ ปรุงด้วยซอสปรุงรส รากผักชี กระเทียมพริกไทย เคี่ยวอยู่ 3 ชั่วโมง จึงจะได้ที่พร้อมขายตอน 9 โมงเช้าครับ ถ้าไม่กินเผ็ด ให้สั่งก๋วยเตี๋ยวน้ำธรรมดาที่เรียกว่าต้มจืด ขากลับนะครับของฝากที่อยากแนะนำอีกที่หนึ่งก็คือโรตีสายไหมอาบิดีน และประนอมแสงอรุณสองสามีภรรยาที่ทำโรตีแป้งหนานุ่มแผ่นยักษ์กับสายไหมหอมมันทำออกมาสดใหม่ทุกชั่วโมงเลยครับ ย่านโรตีสายไหม อยู่ตรงข้ามกับโรงพยาบาลพระนครศรีอยุธยา บนถนนอู่ทองฝั่งทิศใต้ของเกาะ บริเวณนี้มีร้านโรตีให้เลือกซื้อนับสิบสิบเจ้าเลย แต่ในที่นี้เราขอแนะนำร้านโรตีสายไหมอาบิดีน และประนอมแสงอรุณ แป้งโรตีนิ่มๆนี้นะครับทำจากแป้งสาลีอเนกประสงค์กับเกลือและน้ำคลุกเคล้าให้เข้ากัน จากนั้นนำแป้งเหนียวข้นไปละเลงบนกระทะก้นแบนด้วยมือเปล่า ร้านโรตีสายไหมอาบิดีน และประนอมแสงอรุณ ปัจจุบันมีถึง 3 สาขาแล้วครับ สาขาที่ 1 อยู่ทางฝั่งซ้าย หันหน้าเข้าร้านถัดจาก 7-Eleven ที่อยู่ทางขวาไปไม่กี่คูหา บริเวณนี้ยังมีร้านโรตีสาขา 3 ตรงหน้า 7-Eleven อีกแห่งหนึ่ง เป็นไงกันบ้างครับสำหรับเมนูก๋วยเตี๋ยวของเราตบท้ายด้วยโรตีสายไหม ร้านดังของเราไม่ผิดหวังกันเลยใช่ไหมครับ หลังจากอิ่มอร่อยกับก๋วยเตี๋ยวแล้วก็โรตีสายไหมแล้ว ตอนนี้กลับไปฟังสาระดีๆจากอาจารย์เฟิร์สกันต่อเลยนะครับ อาจารย์เฟิร์สจะพาคุณผู้ชมไปเที่ยวสถานที่ท่องเที่ยวอีก 2 แห่งนะครับ นั่นก็คืออนุสรณ์สถานปรีดีพนมยงค์และวัดใหญ่ชัยมงคลครับ ไปกันเลยดีกว่าครับ อาจารย์เฟิร์สรออยู่แล้วครับ
ค่ะตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่ในบริเวณนะคะที่เรียกกันว่าอนุสรณ์สถานปรีดีนะคะหรืออนุสรณ์สถานของท่านปรีดีพนมยงค์นะคะซึ่งอยู่ฝั่งตรงข้ามกับวัดพนมยงค์นะคะทีนี้บริเวณนี้นะคะก็คือบริเวณที่เป็นที่เกิดนะคะหรือว่านิวาสถานเดิมนะคะของท่านปรีดีพนมยงค์นะคะซึ่งเป็นหนึ่งในผู้ก่อตั้งคณะราษฎรนะคะที่มีการเปลี่ยนแปลงการปกครองครั้งสำคัญในประวัติศาสตร์ไทยนะคะเมื่อปี 2475 นะคะรวมถึงท่านก็เป็นหนึ่งในผู้ประสานการนะคะมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์และการเมืองนะคะซึ่งเป็นมหาวิทยาลัยชื่อดังนะคะแห่งหนึ่งของประเทศไทยนะคะทีนี้สำหรับวัดพนมยงค์กับบริเวณที่ท่านปรีดีเกิดเนี่ยนะคะทำไมถึงมีชื่อเดียวกันนะคะเดิมเนี่ยนะคะวัดพนมยงค์ซึ่งอยู่ฝั่งตรงข้ามเนี่ยนะคะเป็นวัดเก่าแก่นะคะ แต่ว่าไม่ทราบนะคะว่าหลักฐานเนี่ยสร้างขึ้นเมื่อไหร่นะคะแล้วก็เชื่อกันว่าเดิมเนี่ยนะคะชื่อว่าวัดแม่นมโยงนะคะแต่ต่อมาเนี่ยนะคะเมื่อท่านปรีดีนะคะได้มาเกิดที่นี่นะคะแล้วก็ได้ทำคุณประโยชน์นะคะให้กับประเทศไทยนะคะก็เลยได้มีการมาเหมือนกับ ให้การบูรณะนะคะวัดนะคะแล้วก็มีการเปลี่ยนชื่อวัดนะคะเป็นวัดพนมยงค์นะคะตามนามสกุลของท่านนะคะสำหรับบ้านของท่านจริงๆนะคะจะอยู่ทางด้านซ้ายมือนะคะแต่บริเวณที่เห็นด้านหลังเนี่ยนะคะก็จะได้สร้างเป็นคล้ายๆกับเป็นพิพิธภัณฑ์นะคะเพื่อเล่าเรื่องราวประวัตินะคะของท่านปรีดีนะคะแล้วก็คุณประโยชน์ของท่านนะคะซึ่ง ในแต่ละปีนะคะศิษย์เก่านะคะหรือว่าของทางมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะคะซึ่งท่านเนี่ยได้เป็นผู้ก่อตั้งก็มีการจัดงานหรือการประชุมกันณสถานที่แห่งนี้นะคะถ้าท่านใดสนใจประวัติศาสตร์นะคะการเมืองไทยนะคะและโดยเฉพาะเกี่ยวกับท่านปรีดีพนมยงค์ก็สามารถแวะเวียนมาชมได้ณที่นี้นะคะ ตอนนี้นะคะเราก็มาอีกสถานที่หนึ่งนะคะซึ่งเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่สำคัญนะคะแล้วก็มีคุณค่าในทางประวัติศาสตร์นะคะที่ อยู่ในจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะนั่นก็คือวัดใหญ่ชัยมงคลนะคะสำหรับวัดนี้นะคะเป็นวัดที่สร้างขึ้นนะคะในช่วงต้นสมัยกรุงศรีอยุธยานะคะคือในราวๆพ.ศ. 1900 นะคะตรงกับสมัยสมเด็จพระเจ้าอู่ทองนะคะหรือว่าสมเด็จพระรามาธิบดีที่1นะคะพระองค์ได้สร้างวัดนี้นะคะเพื่อให้เป็นที่จำพรรษานะคะของพระสงฆ์นะคะที่ได้มาศึกษาที่ได้ไปศึกษานะคะที่ประเทศศรีลังกานะคะหรือว่าลังกาในอดีตนะคะแล้วก็ได้มาตั้งนิกายนะคะที่นี่นะคะก็คือเรียกกันว่านิกายวัดป่าแก้วนะคะ นอกจากนี้นะคะที่นี่ยังเป็นที่ถวายพระเพลิงนะคะพระโอรสนะคะของสมเด็จพระเจ้าอู่ทองนะคะ แล้วก็ในที่สำคัญนะคะก็คือในปีพุทธศักราช 2135 เนี่ยนะคะได้เกิดเหตุการณ์ที่สำคัญ ที่สุดนะคะในประวัติศาสตร์ชาติไทยนั่นก็คือ สมเด็จพระนเรศวรมหาราชนะคะ พระองค์เนี่ยได้ไปทำยุทธหัตถีนะคะกับพระมหาอุปราชานะคะแห่งกรุงหงสาวดีนะคะที่ตำบลหนองสาหร่าย ที่ดอนเจดีย์นะคะจังหวัดสุพรรณบุรีนะคะแล้วก็พระองค์เนี่ยก็ได้ทำยุทธหัตถีเนี่ยชนะนะคะข้าศึกนะคะแต่ในครั้งนั้นเนี่ยไม่สามารถที่จะ ทำลายกองทัพข้าศึกได้เนื่องจากว่าทหารขุนนางคนสนิทนะคะเหล่ากองทัพเนี่ยของไทยเนี่ยนะคะไม่สามารถตามองค์พระองค์ดำนะคะหรือว่าสมเด็จพระนเรศวรได้นะคะก็เลยทำให้พระองค์เนี่ยนะคะรู้สึก ไม่พอพระทัยนะคะก็มีคำสั่งที่จะประหารชีวิตนายทหารเหล่านั้นนะคะแต่ว่าพระสงฆ์ที่จำพรรษาที่นี่นะคะก็คือสมเด็จพระวรรณรัตน์นะคะแห่งวัดนี้นะคะซึ่งเดิมเนี่ยเรียกว่าวัดป่าแก้วเนี่ยนะคะได้ทูลขอชีวิต ของเหล่าบรรดาทหารเหล่านั้นเอาไว้นะคะโดยอ้างว่าเป็นเพราะว่าพระองค์เนี่ยมีบารมีนะคะเหตุการณ์ครั้งนั้นจะทำให้พระบารมีเนี่ยของพระองค์เนี่ยโดดเด่นนะคะพระองค์ก็เลย ได้พระราชทานชีวิตนะคะให้กับนายทหารเหล่านั้นแล้วก็ได้สร้างเจดีย์นะคะซึ่งถือได้ว่าเป็นเจดีย์ที่สูงที่สุดนะคะในจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะก็คือเป็นทั้งหนึ่งเลยก็คือแสดงถึงพระบารมีของพระองค์นะคะที่ได้ชนะข้าศึกศัตรูทำให้เราสามารถกอบกู้เอกราชนะคะจากการเสียกรุงให้กับพม่าในครั้งที่1นะคะซึ่งเราเสียกรุงเนี่ยในปี 2112 นะคะแต่สมเด็จพระนเรศวรเนี่ยได้กอบกู้ขึ้นมานะคะในปี 2135 อีกประการหนึ่งนะคะก็แสดงถึงพระเมตตานะคะของพระองค์นะคะที่มีต่อบรรดานายทหารเหล่านั้นด้วยนะคะนอกจากนี้นะคะนอกจากพระเจดีย์องค์นี้แล้วเนี่ยบริเวณด้านหน้าของเจดีย์เนี่ยนะคะจะมีพระอุโบสถ ที่เก่าแก่ที่สร้างมาตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยาตอนต้นเนี่ยมีความสำคัญในประวัติศาสตร์เพราะว่ามีการบันทึกเอาไว้นะคะว่า ครั้งหนึ่งเนี่ยนะคะสมเด็จพระเทียนราชานะคะได้มาเสี่ยงทายนะคะเทียนนะคะโดยการจุดเทียนนะคะที่นี่ในการที่จะ เรียกว่าอะไรอ่ะคือกำจัดนะคะขุนวรวงศานะคะโดยเสียงว่าถ้าเทียนของพ่อของถ้าเกิดว่าใครเนี่ยนะคะมีบารมีนะคะเทียนนั้นก็จะสว่างไสวต่อไปแต่ว่าถ้าเกิดว่าใครเนี่ยหมดบารมีก็จะดับปรากฏว่าเทียนของขุนวรวงศาเนี่ยดับนะคะก็เลยทำให้ พระเทียนราชาเนี่ยนะคะสามารถที่จะ มีกำลังใจนะคะในการกำจัดขุนวรวงศาแล้วก็พระนางศรีสุดาจันทร์หรือว่าแม่อยู่หัวศรีสุดาจันทร์นะคะตามที่เราได้เคยเรียนนะคะในประวัติศาสตร์ไทยนะคะอันนี้ก็เป็นเกร็ดคร่าวๆนะคะของวัดใหญ่ชัยมงคลแห่งนี้ซึ่งก็มีนักท่องเที่ยวนะคะให้ความสนใจแล้วก็เป็นวัดที่มีความสำคัญต่อประวัติศาสตร์ชาติไทยที่สุดแห่งหนึ่งนะคะของกรุงศรีอยุธยาค่ะ
ไหนๆมาเที่ยวอยุธยากันแล้วก็อย่าลืมที่จะรวบรวมสมัครพรรคพวกนะครับขับรถไปเที่ยวโบราณสถานไหว้พระเพื่อความเป็นสิริมงคลแล้วลิ้มลองของอร่อยได้ทั้งอิ่มใจแล้วก็อิ่มท้องไปพร้อมๆกันเลยครับ